และคลิปนี้พี่พายก็ได้มีโอกาสเล่นกับพี่เอ็มตำนานสายฟรีนะคะมีน้องๆ FC คนไหนรู้จักพี่เอ็มบ้างนี่ช่อง TikTok ตำนานสายฟรีและปั๊มแรงนะคะ ซึ่งพี่พายก็เพิ่งทราบนะคะว่าพี่เอ็มนี่หาเขาอายุต่างกับพี่แค่ปีเดียวเป็นพี่พี่พายแค่ปีเดียวเองนะครับหรือว่าเราอายุเท่ากันวะเอ้ยพี่พายจำไม่ได้อะไม่แน่ใจแล้วอะ ยังไงถ้าพี่เอ็มเห็นคลิปนี้ก็บอกพายด้วยนะว่าเราอายุเท่ากันหรือเปล่า เกิดปี 1996 แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะที่เป็น FC พี่พายแล้วก็รู้จักพี่เอ็มตำนานสายฟรีอยู่แล้วเนี่ยพี่พายฝากไปกดติดตามพี่เอ็มด้วยนะคะแล้วก็เวลาพี่เอ็ม stream ก็ช่วยเข้าไปให้กำลังใจพี่เอ็มเยอะๆนะคะบางทีอาจจะเจอพี่พายใน stream พี่เอ็มด้วยนะ เพราะว่าพี่เอ็มเขาดันตัวงานลูกค้าใช่ไหมแล้วก็จะมีทีมของพี่พายเนี่ยไปช่วยเล่น แล้วก็บางทีก็มีพี่พายไปเล่นด้วยแบบอย่างวันนี้เลยเมื่อได้ทีมที่เป็นงานนะครับมันจะทำให้เกมเล่นมันแล้วก็เล่นสนุกมาก แต่ก็มีแบบเสียงแบบว่าลบเหมือนกันนะ มันพลาดต้นเกมอยู่ประมาณ 2-3 เกมอะแต่ว่าเราก็ตีกลับมาได้ที่ 1 ได้นะทุกคนเกมนี้ที่เล่นกับพี่เอ็มสายฟรีเนี่ยเราได้กันถึงประมาณ 5 booyah เลยนะยังไงก็ไปดูคลิปกันเลยว่าตี้ที่เขาดันงานหรือเขาเป็นร่างทรงเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เราไปดูคลิปกันเลยครับ
โอ้สี่ตัวตรงนั้น
อ๋อโดน AW ตรงไหนอีกเนี่ย
ดูเลย
มีทุกที่จริงวะ
โดนระเบิด ไม่ได้ สามตัว
อ๋อ
อ๋อหรือเรา พี่ร้านหรือเปล่าดิ
ไม่ผมยังไม่ได้ยิงเลย
ปั๊มอยู่นะปั๊มอยู่เดี๋ยว ปั๊มไป
ขอบคุณนะ
หยิบผิด
ความเฉยๆ
หยิบผิดหยิบผิด
ครับ ครับ
เพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เอง
โทษ
เกมแรกปะเนี่ย
มันชูกันหน่อย
เออเกมแรก
ขอบคุณนะ
เอาระเบิดมันเตียง
เขาเป็นอะไรล้มอย่างเดียว
ที่จะมาที่ไป ตัวพี่อีกตัวนี้ตัวนี้
อุตส่าห์อ้อมแม่ง
นี้ของแดนดี้
มันไปหาเลย
เฮ้ยหัวแตกสองตัวเฮ้ยไม่ใช่ที่ใหม่ที่มันนี่หว่า
โอ้ก้อนยา นี่ไงโดดลงมาแล้วลงอ๋อ
นะ
เก็บพี่ไว้เก็บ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 โอเค ไม่เหลือเต็มเลย
ไม่เหลือ เฮ้ย เฮ้ยแล้วไม่จุบตัวเอง
โอ้มันวิ่งเข้าวงสองตัวเลย
เยี่ยมเลยไอ้เหี้ย มันจะตัดสายลมตัวเอง
มันไปละมันไปละ
ตรงไหนเนี่ย
มอตตี้
ดาวสวย
มาได้ครับคู่
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไม่ทันแล้วมา
ยิงยิงก่อนยิง
โดดด้วย
พี่ไว้เจ็บเจ็บเจ็บพี่ไว้
สวย
ไอ้บอลพี่ไว้
พี่พายระวังหลังพี่พาย
พี่ไว้บอล
เอง
โอ้ sorry เนาะ
ไม่รอต้อง
โอ้ใครไม่รู้
อ๋อยิงเลย
มันจะตายวงเอาแล้วดิเอ้ย
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลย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  มาแล้วโอ้เต็มเลย
หลังเข้าหลังเข้าพี่เอ็ม
หวาย
จะได้
สวย
สวยพี่ได้แล้วเอา
เจ็บอะตัวนั้นเจ็บอะดิเอ้ยใช่ใช่เจ็บดิน็อกหนึ่งดิ
ตัว ดาว ตัวมาอีกอ่ะ
สวย
มา
เอาเลยพี่
กระสุนปืนหมดพี่พาย
อีกดิ
ไหว
ดาวดาว ดาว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 
อะไรพี่เรา
เย็นเย็นอีกน็อกดิน็อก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 อุ้ยน็อกน็
ดาว สวย
ที่ถูกปิง
อกน็อก
แต่วันสู่บ้านเอลตัวนึงนะพี่พายระวัง
ดอกแล้ว ดอกแล้วดอกแล้วดอกแล้ว
บ้านเอล
คนไหนพูดไม่ชักเลย
โอ้ย
นะพี่ตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้น พี่ยังไม่นอนหรอค่ะ
ดาวเจ็บนะพี่
ไหนวะ
สวยสวยสวยอีกตัวนึงกำลังไปหน้าผมเลยยิงยิงยิงให้ยิง
น็อก
สองมาสองมาสวยสวย
เย็นแล้ว
มีเหรียญร้อยหนึ่งไหมมันมานี่หว่า
สวย
พวกเพื่อนมา
กระสุนหมด
พี่ไอ้เปิดหัวผม
ฮะ ได้ยิน
ผมจะตาย ที่มันเปิดหัวผมผมไม่รู้มันอยู่นั่นโอเค
ตก
เย่เย่เย่
โอ้โหมันเห็นพี่แล้ว
โอ้ยดันมาหาดีสองตัวเลย
ออกก่อน
โอ
เนี่ย
้
โอ้แตกโอ้โหตายปืนบอมโอ้
ตีเพียบเลย
จะพาย
ใครก็ได้ครับ โอ้โหชุบหมูชุบหอยแล้ว
ไม่น่าจะรอดนะ นะ
ก็ผมลุก
ตา อย่า
เหลือ จะมีใครอีกผม ไม่ชอบโชว์อะไรมึนๆให้ผมดูแต่มันจะ ตั้งแต่นั้นละเอ้าตอนนี้มันยังไม่ถึง2 ทุ่มเลย ผมเรียกอะไร
หลงไม่ได้มันน่าจะ จำความหลังว่ามันได้กูเว้ย
โอ
โอ้้ยโอ้โห
เอา
พี่น่าจะลงชีกไหม เดี๋ยวมันก็น่าจะลงมานี่แหละ
พี่ไปดู
โอ้
สามลงสามลง
ยก็ขยันเนาะก็
เลยนะ
เล่นเลยเล่นในตัวเล่นในตัวหน้าพี่เลย ยิง โอ้สี่ตัวโอ้โห สามทีนะเอาทีไปก่อนดิ สวนมัน
โอ้ น็อกหนึ่ง
ไป
ผมมันตั้งย่านเอาเลย สวยสวยสวยซ้ำเลยพี่ โดนไป20มันล็อกแต่ผมอะ
ตัวเดียวพี่ไม่ให้เขาเบรก พี่เขาน้องเขาเบรก